หากกล่าวถึงวัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นคือเรื่องราวของคุณผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ แม้จะผ่านมานานเกือบสามสิบปี แต่ความทรงจำที่แฟนเพลงมีต่อพุ่มพวงนั้นยังไม่เสื่อมคลาย ซึ่งนอกจากความรักความชื่นชมแล้ว สิ่งที่ยังคงอยู่เป็นอนุสรณ์ นั่นคือหุ่นปั้นมากมายที่ในบางครั้ง อาจซุกซ่อนปริศนาอะไรบางอย่างเอาไว้ก็เป็นได้ หลังจากการจากไปตลอดกาลของพุ่มพวงดวงจันทร์ นอกจากเสียงร้องอันหวานหูแล้ว หุ่นปั้นของเธอที่วัดทับกระดานแห่งนี้ ก็ยังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สร้างขึ้นด้วยความรัก และพลังศรัทธาของบรรดามิตรรักแฟนเพลง ซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ตัวแทนของราชินีลูกทุ่ง ที่ทำให้รู้สึกว่าเธอยังไม่ได้จากพวกเราไปไหน
หุ่นที่หนึ่งเนี่ย เป็นหุ่นแรกที่ นำเอาเถ้าธุลี ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย เอาไว้ในหุ่นหุ่นนี้ครับแล้วก็ คนที่มากราบไหว้ มาขอพรขอกับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย ก็ จะประสบความสำเร็จ ทุกๆเรื่อง ที่ขอ
หุ่นที่หนึ่งนี้ ถูกสร้างขึ้นหลังจากงานพระราชทานเพลิงศพ สิบห้า วัน เท่าสรีระบางส่วนของคุณผึ้ง ถูกบรรจุไว้ภายในหุ่นตนนี้ โดยตั้งไว้ที่ศาลาริมน้ำ อันเป็นสถานที่แรก ที่เสียงร้องของรำพึงจิตหาญได้เปล่งออกมาสู่หูครูเพลงอย่างไวยพจน์เพชรสุพรรณ ภายหลังการสร้างหุ่นอภินิหาร แฟนเพลงก็เดินทางมาเยี่ยมเยือนกราบไหว้ด้วยความอาลัยและความรัก อีกทั้งยังขอกำลังใจในการใช้ชีวิตจากศิลปินในดวงใจ
ชอบ ชอบหลาย ๆ อย่างอะ โดยเฉพาะเสียงเพลงอะ อันดับแรกเนาะ คือเสียงเพลงมาอันดับแรกเลย ที่เรื่องร้องเพลงเพราะ ก็มาทุกครั้งก็โอเคนะ เราดีใจที่เราได้มา เพราะเราอยากมาอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าพอมาถึงเห็นพี่ผึ้งก็ นิด ๆ นึง มันแป๊บหนึ่ง แต่ทุกอย่างเป็นวัฏจักรเนาะ อ่า ขอทางด้านครอบครัว ครอบครัวมาอันดับหนึ่ง เพราะเหมือนพี่ผึ้งเขารักลูกและรักครอบครัวค่ะ
ขนลุกอะ <chuckles> ขนลุกคือแบบ โอ๊ย เหมือน เหมือนที่เคยดูคอนเสิร์ตเขาแต่งตัวแบบนี้นะ เคยเห็นเคย
ก็เขาบอกว่าขออะไรก็ได้อะไรอย่างนี้เราก็เลยลองมาขอดู <laughs> แล้วก็อยากมาไหว้ด้วยมีโอกาสก็เลยมาค่ะมันก็มีความผูกพันนะเนาะเราก็ฟังเพลงเขามานานอะไรอย่างเงี้ยมานี่ก็มาอุดหนุนเทปอะไรซีดีอะไรของเขาไปค่ะ
หุ่นศิลปินก้าวหน้า คือหุ่นที่คุณยุ้ยญาติเยอะได้สร้างขึ้น เพื่อบูชาครูเพลง เชื่อกันว่าหากผู้ใดทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิง นักร้อง ศิลปิน หากมาขอพรกับหุ่นนี้ แล้วจะทำให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ดังเช่นของชื่อหุ่นตนนี้
หุ่นตัวที่สองเนี่ยเป็นหุ่นที่ คุณ จริยาปรีดากูลหรือคุณยุ้ยญาติเยอะเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นเพื่อบูชา ครูเพลงเพราะว่าคุณยุ้ยญาติเยอะเนี่ย เคารพ และรักใน ตัวของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นอย่างมาก
หุ่นคลายทุกข์ที่แม่ผึ้งสวมชุดที่ร้องเพลงส้มตำว่ากันว่าหุ่นตนนี้คือหุ่นที่แม่ผึ้งได้เป็นที่พึ่งทางใจให้แก่ชาวบ้านเพราะว่ากันว่าไม่ว่าใครที่เดือดเนื้อร้อนใจและเต็มไปด้วยความทุกข์หากมากราบไหว้ขอพรทุกข์นั้นก็จะจางหายไป
ส่วนใหญ่ ผู้ที่ที่ศรัทธาในตัวของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ จะมาแก้บน ตัดสินบนด้วยโต๊ะเครื่องแป้งนะครับเครื่องสำอาง ก็มีเครื่องแต่งหน้า รองเท้าชุดไทย ต่างๆ นะครับตามที่ขอ ส่วนใหญ่คนที่ที่ประสบความสำเร็จ ก็จะต้องนำมาตัดสินบน ให้กับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
แต่ก็มีเรื่องเล่าขานกันว่า หากใครมาบนบานศาลกล่าวแล้วต้องแก้บนด้วยเงินสดเพชรพลอยและต้องทำตามสัญญาเพราะเคยมีนักร้องท่านหนึ่ง มาบนบานด้วยทองคำสิบบาทแต่เมื่อสมหวังกลับนำทองปลอมมาให้ เมื่อเขาขับรถออกไปเพียงแค่กิโลครึ่ง รถก็เกิดพลิกคว่ำทำให้เขาต้องมาบวชเพื่อขอขมาที่วัดทับกระดานพร้อมกับนำทองคำสิบบาทมาแก้บนตามที่เคยสัญญาไว้
ชาวบ้านเนี่ยหรือแฟนเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย บอกว่าหุ่นที่สองเนี่ย ไม่ค่อยเหมือนคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ จึงมีการ อยากจะสร้างหุ่นที่สี่ขึ้นมานะครับโดย โดย คุณพ่อของ คุณจริยาปรีดากูลหรือคุณยุ้ยญาติเยอะเนี่ยนะครับ ได้ ได้มีแนวคิดว่าอยากจะสร้างหุ่น ขึ้นมาก็ ก็ได้มีการหาช่าง ก็แถวเนี้ย ก็จะช่างที่ปั้นหุ่นเนี่ยก็จะหายาก ก็จะมีแถวบ้านเราก็จะมีช่างดำชื่อช่างดำเนี่ย ท่านก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีฝีมือในในด้านการปั้นหุ่นนะครับก็ได้มีการพูดคุยกัน แล้วก็ได้มีการสร้างหุ่นขึ้นมาเป็นหุ่นที่สี่
ช่างดำ ช่างปั้นหุ่นมากฝีมือ ที่คร่ำวอดในวงการปั้นหุ่นมานานหลายสิบปี คือผู้ที่บรรจงลงดินเพื่อขึ้นรูปของหุ่นปลดหนี้ และหุ่นสมหวังอันเป็นหุ่นที่ห้า
โอ้ตอนนั้นพุ่มพวงตายใหม่ๆหลังจากที่พระเทพเสด็จ เผาศพแล้วนะแล้วก็ ก็ประมาณ จำไม่ได้ รู้ว่านานเนี่ยแล้วก็ยุ้ยมั้งเขามาติดต่อกับพระนั้นว่าเขาจะเอา เอาหุ่น เหมือนหุ่นโชว์เสื้อเงี้ยเอามา เราเขาก็มาปรึกษามีพระ องค์ที่อยู่ในวัดทับกระดานแกก็มาปรึกษาเราว่า เออเอาหุ่นโชว์เสื้อมาแล้วปั้นหน้าแปลงแปลงหน้าเนี่ยใส่เข้าไปเอาไหมได้ไหมช่างทำได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วบอกอย่าไปทำเลยทำก็ปั้นขึ้นมาใหม่ดีกว่าเขาบอกงบประมาณเขาไม่มีอะไรไม่มีอย่างงี้ใช่ไหม ก็บอกก็ให้ให้มาก้อนหนึ่งไม่เยอะเราก็ให้เราช่วยทำและเผอิญตอนนั้นเราก็อยากทำด้วยเพราะว่ามันมันเหมือนกับเรายังไม่เป็นไอ้พวกหุ่นขี้ผึ้งด้านนี้มันเราก็อยากจะทดลองทดสอบอะไรเงี้ยว่าเออ ก็ถือว่าเออได้เรียนรู้เราก็เลยทำยอมรับว่าหุ่นถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะกับ ถ้าปั้นหุ่นผู้หญิงกับปั้นหุ่นผู้ชายปั้นหุ่นผู้ชายง่ายกว่า เพราะกล้ามเนื้อมันหนักแน่นเงี้ยผู้หญิงเนี่ยบางทีแล้วเขาแต่งหน้าอย่างเงี้ยเราไม่สามารถจะเห็นโครงสร้างที่แท้จริงได้คือมันหลอกอ่ะและอย่างรูปแต่ละรูปนี่เขาแต่งหน้ามันก็ไม่เหมือนกันทุกรูปอ่ะ
การปั้นหุ่นแต่ละครั้งของช่างดำ ไม่อาจใช้เพียงแค่ฝีมือที่สั่งสมมาเท่านั้น เพราะทุกครั้งของการปั้น ช่างดำจะต้องบอกกล่าวครูบาอาจารย์ รวมไปถึงดวงวิญญาณของผู้ที่ตนกำลังจะปั้นขึ้นมา
มันก็ไม่มีอะไรนะเพราะส่วนมากเราเองเนี่ยเราเราทำงานก็เหมือนก็เหมือนที่ช่างโบราณนะนะจะมีครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยก่อนทำงานบางทีแล้วก็นึกถึงปีทีอะไรทีเงี้ยเราก็จะไหว้ ครูไหว้อะไรเงี้ยตามศัพท์ช่างนะปีทีก็จะมีการไหว้ครูอะไรเงี้ยนะ ทีหนึ่งอะไรเงี้ยขอขมาลาโทษอะไรเงี้ยบางทีก็ถ้าแบบบางทีเราคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเราบางทีเราก็จุดธูปนั่งปั้นมันก็จุดธูปบอกเขาหน่อยว่าเออเราคิดไม่ออกนะตอนนั้นปั้นรูปพุ่มพวงนะเออก็เราเปิดรายการอื่นเนี่ยก็เปิดรายการเพลงนี่แหละ เพลงลูกทุ่งเพลงก็เปิดฟังไปเรื่อยๆเงี้ยพอเรานึกอะไรเงี้ยบางทีก็ มาตรงล็อกกับเพลงของพุ่มพวงพอดี ก็ดีใจไงถ้าได้ทำนะ เพราะเราถือว่าเราเป็นช่างที่โนเนมไม่ได้ไม่มีการศึกษานะไม่มีอะไรเงี้ยเราถือว่าเราเราก็ทำใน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 จุดที่เราเราทำได้แค่นี้เราถือว่า เพราะเราเราไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรเงี้ยเราเราชอบอ่ะมันก็เป็นความภูมิใจว่าเออ ได้ปั้นได้อะไรเงี้ย
เป็นหุ่นที่ แทนแทนถึงความกตัญญูกตเวที ต่อ บิดามารดาต่อครอบครัว เป็นตัวอย่างนะครับของคนที่สู้ชีวิต จากเด็กบ้านนอกอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้แต่ว่า ฝ่าฟัน ใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยทำให้ มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ ได้เป็นถึงราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย ถ้าเป็นคนในยุคสมัยก่อนเนี่ยนะฮะก็คิดว่าค่อนข้างยากแต่ว่าคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยสามารถทำได้ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจ ในตัวของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
ฉายาราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์มิใช่ได้มาเพียงเพราะเสียงร้องที่แว่วหวานและกังวานเท่านั้นเหนือสิ่งอื่นใด เธอเป็นผู้เป็นแบบอย่างแห่งความกตัญญูความมานะอดทนที่ดิ้นรนจากสาวบ้านนอกเข้าสู่การเป็นตำนานของวงการเพลงลูกทุ่งไทย แม้ว่าผ่านไปแล้วเกือบสามสิบปี แต่บทเพลงของเธอก็ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป นั่นเองครับ ช่วงหน้าอีกหนึ่งตำนานหลอน พระพุทธรูปกินคน ล่า The Story ช่วงหน้าครับ